ชอบฟังรีวิวหรือสปอยครับคำว่ารีวิวกับสปอยเนี่ยมันมีเส้นบางๆคั่นอยู่ เรามาคุยเรื่องเส้นที่ว่านี่กันดีกว่า เริ่มจากแบ่งเส้นนี้ออกเป็น 3 ระดับ โดยระดับที่มากขึ้นคือการที่รีวิวจะกลายเป็นสปอยไปเรื่อยๆ ดังนี้ 1. บอกแค่ไอเดีย 2. บอกไอเดียบวกเป้าหมายของตัวเอก 3. บอกหมดไส้หมดพุง และกรณีศึกษาในครั้งนี้ต้องเป็นเรื่องที่ไอเดียแข็งแรง เป้าหมายของตัวเอกชัดเจน และทั้งสองอย่างต้องทำให้อยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตอนจบ ซึ่งก็คือเรื่องนี้ครับ Death Note Short Story เรามาพูดถึงมังงะเรื่องนี้แบบไล่ระดับไปเรื่อยๆกัน ระดับ 1 มังงะเรื่องนี้จะเล่าต่อจากจบยุคคิระอยู่มาวันหนึ่ง Death Note กลับมาปรากฏบนโลกมนุษย์อีกครั้ง และมีเด็กคนหนึ่งเก็บมันไป เขาจะเอาไปทำอะไรติดตามได้ใน Death Note Short Story ระดับ 1 นี่สร้างแรงดึงดูดได้น้อยมากครับ แต่ยิ่งรีวิวน้อยเท่าไหร่คนอ่านก็จะได้รับความสดใหม่จากเนื้อหามากขึ้นเท่านั้น ถ้ารีวิวแค่ระดับ 1 แล้วตกคนอ่านได้เลยนี่ดีกับทุกฝ่าย แต่มันก็ยากจริงๆครับ ระดับ 2 หลังจากเด็กคนนั้นเก็บ Death Note ได้แล้ว เขาตัดสินใจจะเอามันไปขายครับ แต่จะขายด้วยวิธีไหน และจุดจบของการขาย Death Note จะเป็นยังไง ติดตามได้ใน Death Note Short Story อันนี้เพิ่มเป้าหมายของตัวเอกเข้าไปและอาจเสริมความรู้สึกส่วนตัวเข้าไปด้วยนิดหน่อยสำหรับผมระดับนี้ถือว่ากำลังดีครับ ถึงจะชิงบอกว่าเอาไปขายก็เถอะแต่มันสร้างความน่าสนใจเพิ่มจากระดับหนึ่งได้ และยังเหลือเนื้อหาให้ติดตามอีกเยอะ ระดับ 3 อันนี้คือสปอยเต็มรูปแบบไม่เหลืออะไรให้ลุ้นแล้วครับ แต่มันก็แบ่งได้ 2 แบบคือเล่าทื่อๆตั้งแต่ต้นจนจบ ส่วนตัวผมไม่สนับสนุนแบบนี้เลยครับ ฟังจบหาเรื่องอื่นฟังต่อ เอาตรงๆคือสงสารเจ้าของผลงานเขานะ อีกแบบคือเล่าแบบเพิ่มเนื้อหาสอดแทรก เช่น ความรู้สึกวิเคราะห์หรือจะแค่บ่นก็ตาม แบบนี้ผมชอบฟังเลยครับ เพราะบางคนดูอะไรสักอย่างมาแล้วมีอะไรในใจเต็มไปหมดแต่ไม่มีคนคุยด้วย อาการนี้มันเหงามากครับ และอีกอย่างคลิปแบบนี้มันทำงานกับทั้งคนที่เคยดูมาแล้วและคนที่ไม่เคยดู คนดูมาแล้วก็เหมือนกับมีเพื่อนมาคุยกัน คนไม่เคยดูอาจจะมาฟังเล่นๆแล้วดันชอบจนไปตามดูเลยก็ได้ แต่ผมจะไม่พูดถึง Death Note Short Story ในระดับ 3 นี่หรอกนะครับ แล้ว 3 ระดับที่ว่ามานี้ทุกคนชอบฟังระดับไหนกันบ้างครับ